คนอยากรู้เยอะๆเรียนเรื่องธาตุ18อินทรีย์22แต่ไม่ว่าจะเริ่มจากการเรียนอะไรนะสุดท้ายไปลงที่อริยสัจเหมือนกัน จะเริ่ม ดูขันธ์ห้านะพอรู้แจ้งเห็นจริงก็เข้าใจอริยสัจ เรียนจากอายตนะ เข้าใจความเป็นจริงแล้วก็เข้ามาถึงอริยสัจ เรียนเรื่องธาตุ นะเรื่องอินทรีย์อะไรเนี่ยเข้าใจความจริงแล้วก็เข้ามาที่อริยสัจ มันจะรู้เลยรูปนามทั้งหลายที่อุตส่าห์เรียนนั้น มันคือตัวทุกข์ แต่มันเป็นตัวทุกข์มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา มันเริ่มเข้ามาเกี่ยวกับเราเพราะเรามีตัณหาเราไปมีความอยาก มีอุปาทานมีความยึดถือมีชาตินะ มีภพมีชาติภพก็คือมีความดิ้นรนของจิต มีชาติก็คือการที่จิตมันเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา ก็ไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันคือตัวทุกข์อ่ะ นี่ไปหยิบฉวยตัวทุกข์ขึ้นมามันก็ทุกข์นั่นแหละสิ่งที่ตามชาติมาก็คือตัวทุกข์ ชาติคือการที่จิตมันเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะจนกระทั่งรู้ความจริงเลยโอ้ไปหยิบเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมามันก็ทุกข์นี่ มันคือตัวทุกข์ พอเห็นอย่างนี้แล้วจิตมันจะคลายออกนะมันจะไม่ไปหยิบฉวยไม่ไปยึดถือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจคือไม่ยึดถือในรูปในนามนะ และเส้นทางที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเดินก็เดินกันอย่างนี้ เห็นความจริงของรูปของนามนะ จิตก็จะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วก็หลุดพ้น